วงในคาดสาเหตุแท้จริง หมูพิมพกา บล็อก นายใบเฟิร์น น่าเศร้ากว่าที่คิด เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮา เมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่าง หมูพิมพกา unfollow ใบเฟิร์นพิมชนก แฟนของลูกชาย นายณภัทร ท่ามกลางความงงของแฟนคลับ ซึ่งงานนี้ก็ชาวเน็ตคาดเดาสาเหตุ หมูพิมพกา unfollow ไอ จี แฟนลูกชาย ใบเฟิร์นพิมชนก โดยชาวเน็ตส่วนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า น้อยใจลูกเหวงลูกชายไหมคะ ช่วงนี้ลูกชายคลั่งรักมากหรือลูกชายติดแฟนจนลืมแม่ ห่วงลูกชายอะเปล่า ตอนนี้คลั่งรักมาก ห่วงลูกแน่ๆอารมณ์แบบพอเป็นแฟนแฟนสำคัญกว่าแม่ไรงี้ เดาเอาห้าสิบห้า อาจจะมือลั่นไปโดนก็ได้ค่ะ รอฟังแม่นะอย่าเพิ่งโยงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกราบ งานนี้เรื่องราวจริงเท็จจะเป็นอย่างไร ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้งล่าสุด เฟซบุ๊ก ตามติดชีวิตแม่บ้านแขกเผยว่าเท่าที่ตามอ่านจากแฟนคลับและดูไลฟ์แม่หมูตลอด จะรู้ว่าแม่หมูเป็นซึมเศร้าไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจในรูปร่างเหงาเพราะตัวเองไม่มีใคร เลยพานเป็นความน้อยใจลูกๆและคนใกล้ตัว ทั้งนี้แม่หมูได้พักการดูแลงานให้นายแล้ว และทั้งชีวิตของแม่หมูนั้นมีแต่ลูกตลอด นั่นจึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่หมูเมื่อเห็นนาย ใบเฟิร์น และเพื่อนๆของลูกมีความสุขจึงกลายเป็นเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจและบล็อกลูกไปเลย ด้านเพจยืนยันว่าเรื่องนี้หยิกเล็บเจ็บเนื้อไม่มีใครมีความสุขและไม่มีใครผิดหรือถูก และไม่มีใครแพ้ชนะในเรื่องราวนี้ มีแต่คนกลางที่เรารักที่สุดท้ายเขาก็ต้องมาลำบากใจ เพราะไม่รู้จะทำตัวอย่างไรจะพูดจะตอบอย่างไรและขอให้แม่หมูรักษาตัวรักษาใจให้ดีเร็ววัน ขอให้เรื่องราวในบ้านผ่านไปได้ด้วยดี มีไลฟ์สไตล์ใหม่หาสังคมใหม่ที่เป็นของตัวเอง และสนุกไปกับมันค่ะ ในขณะเดียวกันแฟนคลับหลายคนก็ช่วย confirm ว่าตอนนี้แม่หมูกำลังต่อสู้กับโรคซึมเศร้า และไม่ใช่แค่แม่หมูที่ unfollow ใบเฟิร์นกับนาย แต่ยัง unfollow ผู้จัดการของใบเฟิร์น ผู้จัดการของนาย การกระทำหลายๆอย่างของแม่หมูอาจจะหุนหันพลันแล่น และทำให้คนไม่เข้าใจไปบ้าง แต่นะ ตอนนี้สิ่งที่ควรทำอย่างแรกเลย คือหยุดรุมแม่หมู ทำความเข้าใจและให้พื้นที่กับคนในครอบครัวนี้ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันละเอียดอ่อนมาก นอกจากนี้ใน เฟซบุ๊ก ของแม่หมูนั้นได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า สิ่งที่แม่หมูเป็นคือสิ่งที่ตนเป็นตอนนี้ ตนเลือกที่จะอยู่กับลูกมากกว่ามีผู้ชายใหม่ เพราะตนรักลูกมากทั้งๆที่ทำใจไว้ว่าลูกต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองแต่สุดท้ายก็ทำใจไม่ได้ เพราะเราอยู่กับเขาตลอดพอเขามีคนรักมันทำให้เรารู้สึกแย่ รู้สึกเหมือนถูกทิ้ง เพราะความคิดมันจะวนเวียนว่าลูกเคยอยู่ตรงนี้ ลูกเคยทำอะไรเคยพูดคุยกับเราตรงนี้ แต่ตอนนี้มันเหมือนว่างเปล่าเพราะชีวิตเรามีแต่เขา พอไม่มีเขาเราจะเหงาทั้งๆที่รู้แต่ก็ได้แต่ทำใจและมันกลับทำให้เราเป็นซึมเศร้า ชีวิตลูกเพิ่งเริ่มชีวิตเราก็จะเริ่มใหม่ แต่มันยากมากกับความรู้สึกเป็นแม่ ซึ่งทำให้แม่หมูเขามาตอบสั้นๆว่า อยากเขียนตอบนะคะ แต่กลัวนักข่าวเอาไปเขียนต่อ